สนับสนุนโดยชุดนักเรียนตราสมอ
สวัสดีค่ะ มิลลี่คามิล่าเจอแต่ฉากดราม่าเสียน้ำตาในละครบ้านศิลาแดง งานนี้ก็เลยต้องมีเทคนิคช่วยนางเอกน้องใหม่กันหน่อยค่ะ
มิลลี่คามิล่าประเดิมฝีมือเรื่องแรกกับบทพรเพนในบ้านศิลาแดง เรียกคะแนนสงสารจากแฟนๆละครได้เยอะเชียวค่ะ เพราะต้องถูกแกล้งถูกรังแกแทบทุกฉาก เบื้องหลังการถ่ายทำมิลลี่บอกว่าต้องทำการบ้านหนักและใช้สมาธิอย่างสูง เทคนิคเรียกน้ำตาก็ไม่มีอะไรมากทำความเข้าใจในบท รวมกับเจอเหล่านักแสดงตัวร้ายทั้งต้อมณหทัยกระติ๊บชวันกรและแท็กพระรันยู แท็กทีมส่งอารมณ์ให้แต่ละครั้งน้ำตาไหลได้ไม่ยากเลยค่ะ
จากบุคลิกและ character เราจะมีบทที่เป็นคนน่าสงสารอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคนแบบโดนกระทำตลอดก็จะมีการร้องไห้เป็นแบบเยอะอยู่อะค่ะ ตอนแรกก็เครียดแต่อยู่ดีตอนเข้าฉากมันก็ร้องเลยเลยค่ะ ก็ยากนะคะ เพราะว่าเราต้องพยายามเราเป็นเรื่องแรกของมิลลี่ด้วยค่ะ แล้วต้องพยายามเข้าถึงแบบพรเพนให้ได้แล้วก็ร้องไห้ แต่ว่ามันก็ผ่านพ้นไปได้ดีค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
บ้านศิลาแดงคืนพรุ่งนี้แฝดน้องเพนพรเตรียมเริ่มภารกิจแสบๆป่วนๆแล้วห้ามพลาดนะคะ